5 นักตบจอมถล่มสกอร์ที่แฟนลูกยางชาวไทยจะได้ชมฝีมือในวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก 2024 รอบ final อันดับ 5 อิชิกาวะมายุ หัวเสาทีมชาติญี่ปุ่นที่เป็นตัวหลักให้ฮิโนโตรินิปปอนมาตลอดทั้ง 3 สัปดาห์ น้องสาวของยูกิทำแต้มรวมแล้วไปได้ทั้งหมด 173 คะแนน อันดับที่ 4 มักดาเลล่าสตีเซียกบีหลังทีมชาติโปแลนด์ที่ลงสนามทีไรกอบโกยแต้มให้กับทีมได้เป็นกอบเป็นกำ ดาวตบเจ้าของเสื้อเบอร์ 9 ทำคะแนนให้กับทีมไปแล้วทั้งสิ้น 180 คะแนน อันดับที่ 3 กาบี้หัวเสากัปตันทีมชาติบราซิล ขวัญใจแม่ยกชาวไทย ในปีนี้พี่บี้เป็นตัวหลักให้กับบราซิลตลอดทั้ง 3 สัปดาห์ และทำแต้มไปแล้วทั้งหมด 190 คะแนน อันดับที่ 2 โคกะสรินะกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นทำแต้มขึ้นหลัก 10 คะแนนแทบจะทุกนัด และก่อนจบรอบ final เจ้าตัวทำไปแล้วทั้งหมด 215 คะแนน และอันดับ 1 เมลิซาวากัส ปีหลังทีมชาติตุรกีที่แม้ว่าปีที่แล้วตัวเธอจะไม่ได้แข่งขัน VNL ณ กรุงเทพ โดยใน 3 สัปดาห์แรก ดาวตบวัย 24 ปีทำคะแนนในการแข่งขัน 254 คะแนน